หนึ่ง ล้าน versus ยี่สิบ ล้านจะเป็นยังไง ไปดู วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบแท้งสามร้อย นะครับออฟโรดน้องใหม่จากจีนนะครับที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในตอนนี้ในฐานะ G-Wagon ราคาประหยัดนะครับกับ จี หกสิบสาม นะครับราชาออฟโรดนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะและความหรูหราสุดขีดนะครับสำหรับ สอง คันนี้จะเป็นยังไงเปรียบเทียบแตกต่างกันยังไงไปรับชมกันครับแท้งสามร้อย นะครับมาในรูปลักษณ์ที่เหลี่ยมชัดเจนนะครับฝากระโปรงหน้าใหญ่ชัดเจนแบบนี้นะครับตัวถังที่ใหญ่ถึง สี่จุดแปด เมตรนะครับและความสูงความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับฐานตัวล้ออยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับขณะที่ จี หกสิบสาม นะครับมีความยาวเกือบถึง สี่จุดแปด เมตรนะครับความกว้างความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับและความแตกต่างอยู่ที่ความหรูหราและกระจังหน้าทรง จี ที ทรงไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลมคลิกแบบนี้นะครับและบานประตูนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนักแน่นของมันนะฮะ ภายในแท้งสามร้อย นะครับมาด้วยจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับผมที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผมและตัวเบาะไฟฟ้าก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับวัสดุภายในคุณภาพระดับกลางๆนะครับตามมาตรฐานของราคารถหลักล้านกลางๆนะครับผมส่วนภายใน จี หกสิบสาม นะครับเป็นโลกอีกใบนะครับที่ภายในทำด้วยหนังนัปป้านะครับและตัดเย็บด้วยมือนะครับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี Carbon และลำโพง Burmester สิบห้า ตัวนะครับและ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ถึง หกสิบ กว่าสีนะครับแท้งสามร้อย นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับสามารถขับเคลื่อน สี่ ล้อได้นะครับและมีระบบออฟโรดและระบบล็อกเฟืองหน้าหลังนะครับเหมาะกับการใช้งานจริงในเมืองนะครับและสามารถออกไปลุยได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียง สี่จุดห้า วินาทีทั้งที่เป็นรถที่หนักกว่า สองจุดห้า ตันระบบ โฟร์เมติก และ เอ เอ็ม จี Ride Control ทำให้ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ส่วนเรื่องราคานะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนช็อกมากๆเลยนะครับสำหรับราคาของแท้งสามร้อย เปิดตัวด้วยที่ หนึ่ง ล้านมีทอนนะครับและนี่คือการเปรียบเทียบนะครับว่าคุณจะจ่ายเพื่อความคุ้มค่าหรือจ่ายเพื่อสมรรถนะรถที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดนะครับผมสรุปแล้วสำหรับแท้งสามร้อยนะครับเป็นรถสำหรับคนที่อยากได้รถทรง G-Wagon ในราคาที่ย่อมเยาออปชั่นที่ครบครันนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการสถานะที่ทุกคนมองในท้องถนนนะครับต้องไปทางนี้เลยครับ จี หกสิบสาม G-Wagon นะครับยังคงตอบโจทย์นี้อยู่นะครับแล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับคุณจะเลือกความคุ้มค่าหรือว่าทุกอย่างที่สะกดสายตาคุณในบนท้องถนนสำหรับใครที่เลือกได้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ